โอเคครับ ก็ได้ตามภาพ เล่นยากเหมือนกันนะครับ โอเค ผมขอออกก่อนนะครับ ปึ๊บ คอนเทนต์ถัดไปนะครับ Add New นะครับ เป็น VR นะครับ เป็นภาพเสมือนหรือเปล่าครับ VR โอเค ผมจะลองเลือกมาหนึ่งเมือง สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ เว็บในการทำสื่อการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งเว็บในวันนี้มันชื่อว่าเว็บ nearpod นะครับผม เว็บนี้ดียังไงนะครับ ใส่ได้ทั้งวิดีโอรูปภาพนะครับ ภาพ VR ไฟล์ PDF นะครับ ใส่ได้เยอะมากนะครับ อันนี้คือหน้าหลักของเว็บนะครับ ส่วนในการใช้เนี่ยก็มี 2 ส่วนนะครับ หลักๆ 1 คือส่วนของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็เอาโค้ดที่คุณครูให้เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็กดเข้าเล่นได้เลยนะครับ ส่วนคุณครูนะครับก็เข้าไปตั้งค่าด้านหลังบ้านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้ sign up for free ก่อน sign up for free เห็นเมาส์ไหมเอ่ยนะครับ เข้ามา จากนั้นเขาจะถามว่าเป็นคุณครูหรือนักเรียนนะครับ ก็เป็นคุณครูนะครับ sign up with Google นะครับ ผมว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับ จากนั้นก็เลือกอีเมลนะครับ ที่เราต้องการเชื่อมนะครับ อันนี้คือหน้าหลักนะครับ หน้าหลักหลังบ้านของ nearpod ของเรานะครับเมื่อกี้ผมกดใส่นะครับ ตอนเนี้ยตอนที่อัดวิดีโออยู่เนี่ยนะครับ ฝนตกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงฝนจะเข้าไปในวิดีโอหรือเปล่านะครับ อันนี้คือหน้าสื่อการสอนที่เราสร้างไว้นะครับผม อันนี้คือสื่อการสอนหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดสื่อการสอนเนี่ยประกอบไปด้วยรูปภาพวิดีโอเกม แล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์จะออกแบบนะครับ ผมจะมาสร้างให้ดูใหม่ก่อนนะครับ กดที่ create lesson นะครับ การสร้างเนี่ยมี 2 ส่วนครับ คือมี lesson นะครับที่เป็นบทเรียนนะครับ หรือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็น activity นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอ วิดีโอ content นะครับอ่ะผมจะเลือกเป็น lesson ก่อนนะครับ ปึ๊บข้างบนนะครับคือชื่อของบทเรียนของเรานะครับ สอนสร้างสื่อนะครับ ผมขอตั้งไปก่อนนะครับ สอนสร้างสื่อ 02 นะครับ อันนี้ 1 ชุดการสอนของผมนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะนำเข้าไปนะครับ ก็ add content นะครับ content อันนี้คือฝั่ง content นะครับ ที่เราจะให้นักเรียนศึกษา อันนี้คือฝั่ง activity นะครับ เป็นพวกเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้จะอธิบายเกี่ยวกับ content ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยจะอธิบายเกี่ยวกับ activity นะครับ เพราะเนื้อหามันเยอะมากนะครับ อันที่หนึ่งนะครับสไลด์สไลด์เปล่านะครับ อันที่สองสไลด์คลาสสิกสองอันเนี้ยคล้ายกันเลยนะครับ แต่ผมขอใช้สไลด์คลาสสิกก่อนนะครับ กดที่สไลด์คลาสสิกหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับ ด้านบนนะครับใส่หัวข้อนะครับ ตรงนี้ใส่รูปภาพหรือวัตถุนะครับ ด้านข้างผมนะครับ มันเป็น template สมมุติผมเลือก template ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาข้อคำถามนะครับ มาใส่ สมมุติว่าอันนี้เป็นตัวบรรยายแล้วกันนะครับ ปลายี่สกเป็นปลาพื้นเมืองของชนชาติใดนะครับ อินเดียนะครับ ถามเองตอบเองนะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการจะนำสื่อเข้ามาประกอบนะครับ ก็กดบวกจะเพิ่มอักษรเพิ่มไหม จะเพิ่มวิดีโอไหมนะครับ อันนี้เพิ่มรูปภาพ อันนี้เพิ่มภาพ GIF ภาพ GIF ก็คือภาพเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเพิ่มรูปเอาดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้เร็วนะครับ ผมจะค้นหารูปปลายี่สกนะครับ ปลายี่สกนะครับปึ๊บสมมุติผมได้ภาพนี้ปึ๊บกดหนึ่งครั้งกด save เห็นไหมครับปลายี่สกมาแล้วนะครับจากนั้นอันนี้เมนูด้านล่างนะครับ ปุ่มแรกเป็น background นะครับ background ทั้งแถบนี่เลยนะครับ อันที่2เป็น layout นะครับ อันที่3เสียงประกอบนะครับ อันที่4คือการ preview กด preview ดูหนึ่งครั้ง หน้าตาโอเคหรือยังครับ สไลด์นี้นะครับผมเมื่อเราแก้ไขอะไรเสร็จสิ้นปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็กดปุ่ม save นะครับผมจะกดปุ่ม save แล้วนะครับ save ปึ๊บถ้ามี10สไลด์ต้องทำยังไงคะนะครับ ถ้ามี10สไลด์เนี่ยก็ต้องทำตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย10อันนะครับ มันไม่เหมือน PowerPoint ที่ว่าสไลด์ที่1ด้านบนแล้วก็ Enter ลงมานะครับ มันยังไม่ใช่แบบนั้นนะครับสไลด์ที่1นะครับ ผ่านไปแล้วคือแบบสไลด์คลาสสิกนะครับ แบบที่2วิดีโอนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ สร้างคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอนะครับ ตัวนี้มีลูกเล่นผมชอบนะครับ สมมติ วิดีโอที่เราจะนำมาใช้เนี่ย เราจะนำจากที่ไหนมาใช้ได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือ วิดีโอใน library นะครับ หรือวิดีโอที่อยู่ในเว็บนี้แหละนะครับสอง วิดีโอจาก YouTube วิธีการเลือกเราเลือกยังไงครับอันเนี้ยวิดีโอ library อันนี้วิดีโอ YouTube นะครับ วิดีโอ library เนี่ยก็คือวิดีโอที่คุณครูท่านอื่นเนี่ยเขาสร้างไว้นะครับ เขาก็ใส่ action ใส่เกมอะไรเข้าไปนะครับ อันนี้ผมจะใช้วิดีโอ YouTube นะครับ ผมจะลองหาปลายี่สกครับ ปลายี่สก ปึ๊บ ค้นหา ผมจะเลือกมาหนึ่งคลิปนะครับ ไม่อยากได้คลิปที่มันยาวมากนะครับ คลิปอันแรกนะครับ กดที่คลิปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เซฟ จากนั้นนะครับ อันนี้คือหน้าวิดีโอนะครับ ลองพรีวิวดูครับ กดปุ่ม play ดู เสียงดังไปไหมครับ โอเคเลื่อนลงมา
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับรายการพบปลา
ปึ๊บสมมุตินะครับว่า ถ้านักเรียนดูวิดีโอจนถึงจุดนี้นะครับ เราต้องการใส่ กิจกรรมเข้าไปนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ add activity Activity มี 2 แบบนะครับ ก็คือข้อคำถามที่พิมพ์ตอบกับ multiple choice นะครับ ผมจะเลือกแบบพิมพ์ตอบก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะถาม นะครับ ถามคำถามนะครับว่า ปลายี่สกเนี่ยมันมาจากที่ไหน สมมุตินะครับ สมมุติ ปึ๊บ ถ้าใครที่เป็นครูคณิตศาสตร์นะครับ อยากจะใส่สมการก็ มาพิมพ์ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม save ใส่ไปหนึ่งจุดแล้วนะครับผมก็จะเล่นต่อ นะครับเล่นต่อ
วันนี้เป็นวันที่ฝนตกขอใส่หมวกหน่อยนะครับ
สมมุติผมเล่นมาถึงจุดนี้ปุ๊บ นะครับ ผมอยากจะเพิ่มข้อคำถามเข้าไปอีกนะครับ ก็กด add อีกครับ add activity นะครับ จากนั้น ในครั้งนี้ผมจะเลือกเป็นแบบตัวเลือกนะครับ multiple choice จากนั้นก็ copy ข้อคำถามมานะครับ เป็นปลา พื้นเมืองของชนชาติใดนะครับอินเดีย นะครับ จีน เพิ่มข้อคำถามเพิ่มข้อคำตอบตรงนี้นะครับ ไทย ลาวสมมุตินะครับ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กข้อที่มันเป็นคำตอบที่มันถูก ติ๊ก เสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม save ตอนนี้เราจะได้ข้อคำถาม2ข้อนะครับ ผมจะ อันนี้คือการสร้างคอนเทนต์วิดีโอแล้วผมจะกดปุ่ม save ก่อนนะครับ ในวิดีโอนี้ผมมี กิจกรรมเนี่ยให้นักเรียน2กิจกรรมนะครับ อันที่1คือพิมพ์ตอบ อันที่2คือ ตัวเลือก multiple choice นะครับ ต่อไปนะครับเราจะลอง preview ดูนะครับ กดที่ content video นะครับ จากนั้นกดปุ่ม preview เห็นเมาส์ไหมเอ่ย เมาส์อยู่ข้างแขนผมนะครับ preview ตรงนี้ preview ดูนะครับ ตอนที่ผมเริ่มอัดวิดีโอนี้นะครับฝนตกหนักมากนะครับที่โรงเรียนนะครับ จากนั้นลอง play เห็นไหมครับ ตรงไหนที่มันมีกิจกรรมเนี่ย นะครับ มันจะมีจุดเตือนขึ้นมานะครับ เราก็ลอง preview ดูนะครับ ลดเสียงหน่อยดังไป
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับไพศาลพันปลา
โอเคครับ ข้อคำถามก็ขึ้นมาละ ปลายี่สกเป็นปลาพื้นเมืองของชนชาติใดนะครับ เราจะพิมพ์ตอบนะครับ เราจะพิมพ์ตอบหรือเราจะ ตอบกับคุณครูหน้าชั้นเรียนนะครับ เราก็พิมพ์ไปนะครับ พิมพ์นะครับ โอเค จากนั้นนะครับขออนุญาตหน้าจอลงนะครับ กด play ต่อครับ
วันนี้เป็นวันที่ฝนตกขอใส่หมวกหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเรารู้จัก พันปลาติเป็นวันละหนึ่งตัวครับ
ขอเลือกนะครับ พอมาถึงจุดที่เรากำหนดอีกนะครับ ก็จะมีช้อยขึ้นมาให้เลือกนะครับ ตอนนี้มันพิมพ์ตอบไม่ได้ มันเลือกตอบไม่ได้นะครับ เพราะมันอยู่ในโหมดของ Preview อยู่นะครับ คลิปวิดีโอก็จะแสดงประมาณนี้นะครับ ผมจะกากบาทตรงนี้ออกนะครับ มาดูนะครับคอนเทนต์แบบที่3นะครับ เลือก Add New นะครับ แบบที่3เป็นแบบ web content เราต้องการให้นักเรียนศึกษาเรื่องอะไรนะครับ เราก็ไป หาเว็บไซต์มาก่อนผมจะหาเว็บเกี่ยวกับปลายี่สกนะครับ ปึ๊บ วิกิพีเดียโอเคอ่ะผมจะเอานี้เข้าไปนำเสนอนะครับ ก็ มาด้านบนนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าช่อง URL นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ จากนั้นกด Ctrl C นะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ เป็นการ Copy นะครับ หรือจะคลิกขวา ตรงที่เราคลุมดำไว้นะครับ คลิกขวา คัดลอก นะครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่ nearpod นะครับ เอา URL มาวางนะครับ Ctrl V หรือว่าคลิกขวาวางนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Save โอเคอ่ะเมื่อเราเซฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้มา3คอนเทนต์แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไป preview ทีเดียวนะครับ ต่อไปคอนเทนต์ถัดไปนะครับ กด เดี๋ยวเผื่อว่าผมไปไว ผมกดตรงนี้นะครับ add new นะครับ อันที่ 1 2 3 อันที่ 4 เป็นภาพ 3D นะครับ โอเคนะครับ ภาพ 3D นะครับ มันอาจจะมีจำนวนจำกัด นะครับเราก็เลือกหมวดหมู่เห็นไหมครับ Star Fish นะครับผมจะเลือกเป็นปลาตรงนี้แล้วกันนะครับ วิธีการกดค้นหานะครับ เราต้องเข้าไปค้นหาในหมวดหมู่พวกนี้นะครับ อันนี้คือร่างกายนะครับ เราก็เลือกเอาที่มันเข้ากับงานของเรานะครับ ผมจะเลือกเป็นปลาแล้วกันนะครับ กด done สำหรับคอนเทนต์นี้เป็นภาพ 3D นะครับ คอนเทนต์ถัดไปนะครับ กดบวกครับ คอนเทนต์ถัดไป เป็น simulation นะครับ สถานการณ์จำลองนะครับลองเข้าไปก่อนนะครับ โอเคอ่ะอันนี้ก็จะมี ตาชั่ง นะครับ สถานการณ์จำลองใช้ได้เลยนะครับ ผมจะเลือก มันมีแต่ทรายกับแมทนะครับ ผมลองเลือก อันนี้ดูนะครับ กดปุ่ม done นะครับ โอเค อันนี้ผมขอลอง preview ดูก่อนนะครับ สไลด์ที่ 1 2 3 4 5 สไลด์ที่ 5 นะครับ สไลด์ที่ 5 เช็คดูตรงนี้นะครับ สไลด์ที่ 5 นะครับอันนี้เป็นเกมนะครับ2บวก1เท่ากับจะลองดูนะครับ มันต้องทำยังไงเอ่ย 1โอเคครับ ก็ได้ตามภาพ เล่นยากเหมือนกันนะครับ โอเค ผมขอออกก่อนนะครับ ปึ๊บ คอนเทนต์ถัดไปนะครับ add new นะครับ เป็น VR นะครับ เป็นภาพเสมือนหรือเปล่าครับVR โอเค ผมจะลองเลือกมาหนึ่งเมืองนะครับ ปึ๊บ กด done โอเค ได้อีกคอนเทนต์หนึ่งมาละนะครับผมจะลอง preview ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นกด preview นะครับ อันนี้มันเป็นแบบคล้ายๆกับมองได้รอบด้านนะครับ ผมไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรนะครับ กดรอสักพักนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมยกมานะครับ รอดึงข้อมูลมาเห็นไหมครับ นี่เป็นสถานที่หนึ่งนะครับ นักเรียนก็สามารถดูนะครับ แบบรอบด้านได้นะครับ โปรแกรมแบบนี้มันมีใน Google นะครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วมันเรียกว่าอะไรนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ กากบาทนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับ add new นะครับ ที่เหลือมีอะไรบ้างนะครับ มีวิดีโอจาก BBC นะครับผม มี SV เนี่ยผมไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็มี Slide Show นะครับ Slide Show นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับปึ๊บหาสไลด์จาก Google นะครับ ปลาผมจะลองหาเรื่องปลานะครับ มีไหมเอ่ย อ๋อ โอเค คือการนำรูปภาพหลาย ๆ รูปภาพมาทำเป็นสไลด์นะครับรอมันสร้างสไลด์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถัดไปก็จะเป็น <coughs> คอนเทนต์ของเสียงนะครับ เพิ่มเสียงแล้วก็เล่นเสียงนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นเพิ่มไฟล์ PDF แล้วก็เล่นไฟล์ PDF นะครับที่เหลือเดี๋ยวลองให้ทุกคนนะครับ ไปลองใช้งานดูเองนะครับ จากนั้นเมื่อเราสร้างชุดกิจกรรมขึ้นมา 1 ชุดแล้วนะครับ ชุดกิจกรรมชุดนี้มีกิจกรรมทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 สไลด์แบบนี้นะครับ เราก็เซฟนะครับเซฟให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะนำไปใช้เรานำไปใช้ยังไงเอ่ย เดี๋ยวดูนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นโฟลเดอร์นะครับ ถ้าเรามีหลาย ๆ งานเราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาได้นะครับ งานที่1นะครับ สมมุตินะครับ งานที่1นะครับ กด create นะครับปึ๊บจากนั้นนะครับเราก็อันนี้มันอยู่ในโฟลเดอร์ของงานที่1นะครับ back กลับมาที่ my lesson นะครับจากนั้นเวลาเราจะย้ายก็มาที่จุด3จุดเห็นไหมครับ add to folder เนี่ยก็ย้ายไปที่งานที่ 1 อันนี้ผมขออนุญาตออกไปข้างนอกก่อนนะครับ จะได้ดูอย่างง่าย ๆนะครับ ส่วนวิธีการนำไปใช้นะครับมาดูด้านนอกนะครับ Live Patrick หรือเปล่าครับตัวนี้เป็นการเล่นสดเลยนะครับ ให้คุณครูกด1ครั้งนะครับ จากนั้น ฝั่งนักเรียนนะครับ ฝั่งนักเรียนก็เข้า nearpod เนี่ยรอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้า nearpod นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาลิงก์ตรงนี้ไปให้นักเรียนเข้าเว็บ nearpod นะครับ หรือคุณครูจะ Copy ลิงก์ตรงนี้ส่งให้นักเรียนทาง Line Facebook นะครับ หรือจะแชร์ไปที่ Google Chrome นะครับ อันนี้เป็นปุ่มที่เปิดให้แชร์ผ่าน Zoom Meeting ได้ นะครับ ก็ถ้าใครจะใช้ก็ทำแบบนี้สร้างห้อง Zoom ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมขอใช้เป็นลิงก์ก่อนนะครับ Copy ลิงก์นะครับ ส่งลิงก์ให้กับนักเรียนนะครับ ผมจะจำลองนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นนักเรียนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นคุณครูนะครับ จากนั้นเอาลิงก์ให้นักเรียนเสร็จแล้วก็กากบาทออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วฝั่งนักเรียนเนี่ยนะครับ ก็ต้องใส่ชื่อก่อนนะครับ อันนี้สมมุติเป็นเด็กชาย พงษ์ nickname นะครับ เป็นพงษ์แล้วกันนะครับ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อของตัวเองนะครับ แล้วก็ join lesson นะครับ ฝั่งซ้ายมือของคุณครูนะครับ ฝั่งขวามือของนักเรียน คุณครูก็เป็นผู้ควบคุมเกมนะครับ เราก็ทำกิจกรรมในห้องถัดไปนะครับ จากนั้นคุณครูต้องการไปสไลด์ถัดไปก็กด ตรงนี้ นะครับ สไลด์บนหน้าจอนักเรียนก็จะเปลี่ยน มาถึงวิดีโอละ คุณครูก็เปิดวิดีโอให้นักเรียนนะครับ วิดีโอก็จะถามว่า จะให้คุณครูเป็นคนเล่นหรือให้นักเรียนคนเล่นนะครับให้นักเรียนคนเล่น continue นะครับก็อีกก่อนนะครับ เมื่อวิดีโอเล่นมาถึงข้อคำถามที่คุณครูสร้างกิจกรรมไว้แล้วนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้ผมขอเคลียร์สัญญาณก่อนนะครับ เสร็จแล้วในหน้าต่างของคุณครูเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีจำนวนนักเรียนบอกนะครับ อันนี้คือจำนวนสไลด์ทั้งหมด ตอนนี้ถึงสไลด์ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้ซ่อนชื่อนักเรียนไหมนะครับ อันนี้ฝั่ง teacher อันนี้เป็นเมนูด้านบนนะครับ อันนี้เป็นไวท์บอร์ดนะครับ ถ้าจะอธิบายอะไรเพิ่มนะครับ ปึ๊บ ผมจะลดเสียงก่อน เมื่อกี้ผมติ๊กให้เป็นนักเรียนเล่นเองนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับไพศาลพันปลา
พอถึงกิจกรรมที่หนึ่งนะครับ ปลายี่สกเป็นปลาพื้นเมืองของชนชาติใด อินเดียนะครับ ผมก็ตอบไปนะครับ กด submit กด submit กด continue ไปต่อนะครับ
วันนี้ขอฝนตก ขอใส่หมวกหน่อยนะครับ
พอก็จะถึงกิจกรรมที่ 2ละนะครับ
อย่าเพิ่งเตือนกันนะครับ พันปลาหนังสือเป็นวัน ตัวครับ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง
กิจกรรมที่2เป็นแบบเลือกตอบขึ้นมานะครับ ผมก็เลือกตอบอินเดียนะครับกด submit กด continue playing นะครับเล่นต่อ เมื่อเสร็จสไลด์นี้แล้วนะครับขออนุญาตไปสไลด์ถัดไปเลยนะครับ
ถูกต้องนะครับปลาโลพูด
ไปสไลด์ถัดไปนะครับ สไลด์ถัดไปผมตั้งค่าให้เป็น ดึงข้อมูลมาจากเว็บเห็นไหมครับ เป็นชนิดของปลานะครับเป็นประวัติของปลานะครับสไลด์ถัดไปครับสไลด์ที่5สไลด์ที่5จะแบ่งให้มันชัดเจนหน่อยนะครับ นักเรียนก็สามารถดูภาพ3มิติได้นะครับผม ดู ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาหมุนได้นะครับอันนี้ผมหมุนจากฝั่งนักเรียนนะครับ ต่อไปสไลด์ที่6ครับ สไลด์ที่6นะครับเป็นกิจกรรมเป็นเกมนะครับนักเรียนก็กดเล่นได้นะครับปึ๊บ นะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นก็กดถัดไป นะครับ ถัดไปก็จะเป็นภาพนะครับ ภาพรอบทิศทางนะครับ เสร็จแล้วสไลด์ถัดไปไม่มีแล้วนะครับจบที่7สไลด์นะครับ ก็มาดูหน้าจอฝั่งคุณครูนะครับคุณครูจะลองใช้ไวท์บอร์ดดูไหมครับกดที่ไวท์บอร์ดหนึ่งครั้ง ปึ๊บ คุณครูต้องการนะครับอาจจะให้ความรู้เพิ่มนะครับ ว่าขีดขีดเขียนเขียนลงไปเห็นไหมครับฝั่งซ้ายมือของคุณครูนะครับฝั่งขวามือของนักเรียนนะครับทดสอบ ได้ไหมเอ่ย ทดสอบ ปึ๊บไว้บอร์ดปึ๊บไม่ต้องการตัวไหนก็เอายางลบมาลบนะครับ ยางลบ โอเคอ่ะไว้บอร์ดก็ปิดไว้บอร์ดตรงนี้ ปุ๊บนะครับพอเสร็จสิ้นกิจกรรมปุ๊บก็สามารถออกได้เลยนะครับอันนี้โค้ดนะครับที่โชว์ของคุณครูนะครับ <coughs> มาดูฝั่งนักเรียนนะครับฝั่งนักเรียน นักเรียนเรียนเสร็จอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนักเรียนก็สามารถปิดได้เลยนะครับส่วนคุณครูก็ back ออกมาตรงนี้ครับ กลับมาที่หน้า nearpod คุณต้องการออกจากบทเรียนนี้ไหมนะครับ yes ครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ เป็นการสอนสร้างคอนเทนต์นะครับมีทั้งหมด 7-8 แบบนะครับเดี๋ยว คุณครูก็ลองมาทำตามมาใช้ตามนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ จะสอนเป็นการสร้างข้อสอบสร้างกิจกรรมนะครับ ข้อสอบก็มีหลายแบบทั้งแบบเลือกตอบแบบจับคู่แบบต่างๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ